ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนสิงหาคมปี 2566 เนี่ย ดาวพระอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นดาวในเรือนที่ 4 โคจรเข้าเป็นมีแรงมีกำลังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะฮะต้องบอกว่าไป1เดือนนี้นะฮะจะมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ได้ของชิ้นใหญ่ก็ได้นะดวงคนดีๆหน่อยลาภชะตาแข็งแกร่งเนี่ยจะได้ของใหญ่เข้าบ้าน นะฮะจะมีโอกาสนะบางท่านก็อาจจะซอฟลงมาหน่อยอาจจะได้เป็นของชิ้นใหญ่ก็ได้นะฮะมีโชคดีบางอย่างที่การมีการดำเนินการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นะดำเนินการใดๆเกี่ยวพันกับสิ่งปลูกสร้างหรืออสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะนะมีความสำเร็จ จะมีโชคดีจากญาติพี่น้องมิตรสหายนะฮะก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะฮะ จะมีโอกาสนะฮะที่มีการ ในช่วงนี้เนี่ย มันแปลอย่างนี้ก็ได้ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์จะไปควงคู่กับดาวการเงินที่อยู่ในราศีสิงห์ นะฮะตลอดเดือนนะฮะการเงินการทองจะมีมุมที่ดีจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะบางท่านเนี่ย ก็มีโอกาสรวบรวมจำนวนเงินจำนวนมากได้นะฮะขาดเงินก็ยังได้เงินค้าขายอาจจะขายได้เพิ่มอะไรแบบนี้ นะฮะแต่รายจ่ายจะเยอะเท่านั้นเองนะ ในช่วงตั้งแต่วันที่18ไปเนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์ยัง ตีโกนกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย ฉะนั้น ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์นะฮะรายได้นะฮะการช่วยเหลือการส่งเสริมการสนับสนุนต่างๆตรงนี้จะเกิดขึ้นกับชะตา ดาวอาทิตย์ยังร่วมกับดาวเจ้าเรือนปุตตะจะมีโชคจากเด็กได้ลูกค้ารายใหญ่ก็ได้ ค้าขายจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ได้เครดิตจากลูกค้าเช่นลูกค้าเขาซื้อของคุณแล้วเขาบอกคนอื่นมาซื้อต่อแบบนี้ได้ ได้เครดิตจากลูกน้องลูกน้องให้ความไว้วางใจให้ความน่าเชื่อถือคุณมากขึ้น ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมันจะมีมุมของดาวดีดาวร้ายนะอันนี้คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะ อยู่ตรงนี้เนี่ยยังเล็งไปที่ดาวเจ้าเรือนสุภะถ้าใดทำอะไรต่างๆเกี่ยวพันกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวพันกับต่างประเทศเกี่ยวพันกับยวดยานพาหนะ จะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตา ในดวงเนี่ยนะฮะในช่วง 31 สิงหาไปไม่เกิน1เดือนก็จะมีโชคเรื่องงานนะเช่นได้จับงานใหม่ มีโครงการใหม่เข้ามาหรือเกิดโอกาสบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น แต่ว่าพูดถึงว่าตั้งแต่วันที่18ไปแหละ1เดือนเนี่ย นะฮะจะมีเครดิตในวงการในสายงานในสายอาชีพในสิ่งที่ดำเนินไปแน่นอนนะฮะดาวเครดิตดาวชื่อเสียงเนี่ยโคจรเล็งไปในเรือนการงานนะฮะ นะก็เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเนื้อหาของงานที่คุณดำเนินไปได้ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมีดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคือดาวพังคารโคจรจะย้ายด้วยในวันเดียวกันนั้นในวันที่18ได้ตำแหน่งมหาจักร นะฮะบางท่านจะมีโอกาสมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามาหรือแฟนคุณจะคิดการใหญ่คิดโปรเจกต์ใหม่ หรือแฟนคุณจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับบริวารมากขึ้นหรือแฟนคุณจะมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นสำหรับคนมีแฟนนะแต่มันแปลอย่างนี้ก็ได้แฟนคุณเนี่ยจะแข็งข้อใส่คุณแฟนคุณจะมีเรื่องเอาแต่ใจเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ฮะ แฟนคุณจะเอาใจไปผูกพันกับบุตรบริวารสำหรับคนมีคู่นะสำหรับคนไม่มีคู่จะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีบารมีเข้ามานะแต่ต้องดูให้ดีนะฮะต้องดูให้ดีก่อน นะฮะมันจะแปลว่ามีเด็กมาชอบหรือมีคนรักเด็กมาชอบหรือมีคนมีบารมีมีบุตรบริวารมีลูกน้องเข้ามานะฮะเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวประจำตัวเนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนที่4นะฮะเป็นช่วงที่คุณจะฝักใฝ่ไปกับการสร้างความมั่นคงสร้างหลักปักฐานมันรวมไปถึงว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอ connection เก่าได้เจอเครือข่ายเก่าได้ไปในที่เก่าๆนะฮะเกิดขึ้นกับชะตาได้ด้วยนะฮะ แต่จะมีเรื่องจุกจิกใจบางอย่าง คือดาวเนี่ยมันจะแปลอย่างนี้ด้วยจะมีญาติบางคนนำความจุกจิกใจมาให้หรือมีคนในครอบครัวบางคนนำความจุกจิกใจมาให้หรือมันจะมีญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงในครอบครัวเจ็บป่วยหรือมีญาติเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วย ดาวประจำตัวยังเล็งไปที่ดาวพระเสาร์ด้วยจะมีเรื่องอุกใจมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องผะอืดผะอมมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นได้บ้าง นะฮะพยายามคิดบวกนะฮะจะดีนะฮะหรือจะมีเรื่องให้เหนื่อยบ้างอะไรลักษณะเนี้ย แต่ว่าเป็นช่วงที่คุณจะคิดเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นหรือคุณจะโฟกัสคุณจะมีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวก็ได้ แล้วก็ดาวเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายถอยหลังพักองศาในวันที่27ไป นะฮะไปอยู่ราศีกรกฎนะฮะก็บอกว่าจะมีการติดต่อเพื่อนเก่าเครือข่ายเก่าสังคมเก่า หรือว่ามีโอกาสนะมี เรื่องจุกจิกบางอย่างมีเพื่อนบางคนที่ไม่อยากติดต่อมาติดต่อมามีญาติบางคนที่ไม่อยากติดต่อมามาติดต่อมา หรือมีเรื่องจุกจิกใจกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานบางคนนะที่จะต้องเพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษด้วยนะฮะเกิดขึ้นกับชะตา ดาวมฤตยูยังโคจรผ่านเคลื่อนผ่านดวงชะตา มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสนะจากนี้ไปมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆมีเรื่องแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีเรื่องให้คุณได้ไปในสถานที่แปลกตาแปลกใจแปลกจิตเกิดขึ้นได้กระทันหันตลอด นะช่วงที่การเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆดีนะ ดาวมฤตยูทับเนี่ยพยายามใช้โซเชียลให้มาก แล้วก็ไปเรียนรู้ท่านใดที่ได้เรียนรู้แบบอะไรใหม่ๆที่มันทันสมัยเนี่ยพยายามไปเรียนรู้เลยนะจะเกิดผลดีในอนาคตโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยดวงคุณจะเปิดมากนะฮะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาโคจรในเรือนการงานด้วยนะฮะท่านใดรอจับงานต่างประเทศรอโอกาสต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศหรือรอจับงานใหญ่โครงการใหญ่ต่างๆนะก็จะมีมุมที่จะมีโอกาสที่จะได้มาแต่งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น มีเรื่องอึดอัดคับใจบ้างทางการงานดาวการงานเป็นวินาศเนี่ยท่านคุณมีงานหลายหน้างานบางงานบางตัวจะเสียหาย จะผิดพลาดหรือมันไม่เป็นไปตามคาด นะเช่นบางท่านมีโครงการกิจการร้านค้าหลายหลายกิจการอย่างเงี้ย บางคนเนี่ย บางตัวเนี่ยก็อาจจะยุบมารวมบางตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรแบบนั้นนะฮะเปลี่ยนแปลงรูปแบบก็ได้ แต่ต้องบอกว่านะ ในช่วงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์มาแบบนี้นะฮะควงคู่กับดาวการเงินรายจ่ายการเงินคุณมันถอยหลังบ้างมันเดินผิดปกติบ้างในเดือนนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของอินคัมเนี่ยนะฮะจะมีมุมที่ดีแน่นอนนะฮะ เพราะว่าดาวอาทิตย์มาร่วมกับดาวเงินนะฮะ บางท่านจะเสียเงินไปกับบ้านกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะฮะเกิดขึ้นท่านใดที่มีรายได้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเงินที่เกี่ยวพันกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างเงี้ยมีมุมที่ดีด้วยเกี่ยวกับต่างประเทศเงี้ยมีมุมที่ดีแต่ว่า มันแปลว่ามีญาติมาเบียนเงินมีคนในครอบครัวทำให้เสียเงินก็เกิดขึ้นได้นะ ฮะแต่ว่า อิทธิพลหลักๆเนี่ย นะฮะก็ดาวอาทิตย์มาอยู่จุดนี้เนี่ยนะฮะต้องให้คุณนะฮะจากนี้ไป1เดือนจะมีโชคเรื่องงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านใดที่มีคู่ระวังทะเลาะกันนะฮะ นะเกิดขึ้น นะครับกับดวงชะตาด้วยนะฮะ แล้วก็ ท่านใดเนี่ยอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะฮะกลุ่มวิเคราะห์เลขมงคลนะฮะ ก็ตามหลักวิชาโหรนะฮะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือ worayano3 นะอยากเป็นสมาชิกกลุ่มนะฮะ สำหรับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยมองชีวิตไปเนี่ย มันเหมือนกับมันจะมีช่วงดวงขึ้นดวงตกนะฮะ บางปีเนี่ย ก็ดีบางปีก็ร้ายนะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะ บางปีช่วงไปนี่คือดวงนะฮะ โบราณเนี่ยนะฮะเขาจะมีเครื่องรางในการเสริมดวงปรับดวงหลากหลายนะฮะ แล้วแต่ประเทศนะฮะทุกประเทศเนี่ยมีเครื่องรางหมดนะเป็นเครื่องรางเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้จิตเชื่อ นะฮะเป็นพลังงาน บางอย่างนะฮะ ที่จูนกับจิต เป็นวัตถุนะใช้จูนจิตใจ นะเปิดเอาพลังงานจิตใต้สำนึกหรือพลังงานอะไรก็ได้เราเรียกว่าอะไรก็ได้พลังงานที่มันมีอย่างไร้ขีดจำกัดในกายในใจในจิตของเราที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเนี่ย มันจะถูกเปิดออกมานะฮะ ความเป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทันทีไม่ว่าจะถูกหวยมีโชคได้เงินล้านนะฮะ หรือได้บ้านหลังโตหรือสิ่งต่างๆนะก็ที่มันคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้นะพอจิตมันเชื่อนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมีเครื่องรางหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ที่จะมาแนะนำท่านเป็นเครื่องรางที่ผมก็ใช้บูชานะฮะอยู่เป็นเนืองๆอยู่ทุกวันนะฮะเครื่องรางนี้เนี่ยฮะเป็นเครื่องรางที่สร้างจากวันเดือนปีเกิดและสร้างจากตำราโบราณ เป็นยันนวคุณมหายันโบราณ และนำตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านะฮะหาฤกษ์ชั้นครูนะฮะเขียนอักขระยันตามตำราโบราณนะ ฮะแล้วก็คือมันจะรวมทั้งสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นะฮะเป็นเครื่องรางสุดขลังนะฮะมีประสบการณ์เยอะมากนะฮะผมเอาประสบการณ์ให้ดูเฉยๆนะอันนี้นะ นี่เป็นผู้หญิงท่านนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะเขาอยากให้เป็นวิทยาทานนะฮะ ประสบการณ์เยอะมากนะแต่ว่าท่านนี้เนี่ยเขาบอกเขาได้เงินมา4ล้านแต่เขาส่งมาให้ดูใน3,200,000นะฮะกว่าบาทนะฮะ แล้วก็เขาก็พิมพ์ต่อมาด้วยนะก่อนเขาส่งมาเนี่ย เขาส่งมาเนี่ยเขาพิมพ์มาบอก เขาบอกว่าเขาทรมานมา3ปีเนี่ยนะฮะเขาบูชายันนวคุณเนี่ย นะฮะเขาได้เงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมมา4ล้านแล้วเขาถูกหวยด้วย3งวดเขาขอบพระคุณมากเขาอาจารย์มากที่ชี้ทางสว่างให้เขาบอกปาฏิหาริย์กับชีวิตเขามากยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ย3ล้านกว่าเนี่ยในบัญชีที่เหลือเขาใช้หนี้ไป1ล้านเขาหมดหนี้ นะฮะ แต่นะฮะหลายท่านก็มีประสบการณ์แตกต่างกันไป นะฮะบางท่านเนี่ย เพิ่งได้รับยันถูกหวย300,000 กว่าอย่างเงี้ยนะฮะ บางท่านนะฮะ ดวงชะตามัน ประสบการณ์มันไม่เหมือนกันนะ บางท่านเนี่ย เขาส่งเลขบัญชีมา1 ล้านอย่างเงี้ยนะฮะ เขาบอกว่า มาสดๆ1 ล้านบาทไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงอาจารย์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ประสบการณ์แต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไปนะสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางนะฮะไปเปิดทางจิตหน่อย นะฮะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ อันนี้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตรงนี้เครื่องรางตรงนี้เป็นเครื่องรางที่สร้างจากดวงชะตาของท่านเองนะฮะนำไปบูชาชะตาตน นะฮะ อักขระยันต์ที่เขียนเนี่ยจะลงอักขระด้วยลายมือ ยันอักขระแต่ละตัวเนี่ยจะเขียน นะฮะจากตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดีนะฮะ นะเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีกับดวงชะตาท่านนะฮะวันนี้นะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างสวัสดีครับ